มีใครไม่รู้บ้างว่าจะต้องมีภูมิใจไทยฮะ
บวกมา 6.71 จุดค่ะ พุ่งบวกของพุ่ง 4% ทันทีหลังเพื่อไทยประกาศ เพื่อไทยจับมือกับภูมิใจไทย กลายว่าตอนนี้ หุ้นในกลุ่ม Stake อ๋อ Stecon ใช่ไหม พุ่งบวกของพุ่ง 4% ทันทีหลังเพื่อไทยประกาศจับมือกันค่ะ
อ๋อเหรอฮะเอ๊ะเขาประกาศเอ๊ะโทษนะบังเอิญเราไลฟ์กันเนี่ยผมไม่ได้ดูข่าวเลยเขา
ตอนนี้ถ้าเกิดเราดูถึงตลาด ตรงนี้กันอยู่ ใช่
ประกาศ สองพรรคอย่างเงี้ยฮะหรือว่าเขาประกาศแบบจับมือไขว้กัน5พรรคอะไรอย่างเงี้ยเขาประกาศยังไงฮะ
เนี่ยค่ะ แต่ไม่เห็น เป็นแค่ breaking news ขึ้นมา เข้าใจว่าน่าจะเป็นทางเพื่อไทยประกาศนะคะ
อ๋อว่าจะเอามีภูมิใจไทยอย่างงี้แค่นี้
ใช่แต่ว่าไม่แน่ใจเดี๋ยวให้น้องส่งข้อมูลให้เพิ่มแล้วกัน
อ๋อ
แต่เข้าใจว่าตอนนี้ตลาดหุ้นตอบรับแบบบวกไปเลยค่ะ เดี๋ยวขอเช็คตลาดหุ้นไทยสักหนึ่งปึ๊บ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 
โอเค อ๋อ เราคุยกันตอนที่ตลาดเปิดอยู่ด้วยนะ
บวกมา 6.71 จุดค่ะ ก็ขึ้นมาจากเมื่อเช้าที่ลงไป
อืม
10 กว่าเนาะ อันนี้ถ้าเกิดดูความชัดเจนแบบนี้นี่
อืม
พี่นิวโป้งมีคอมเมนต์ไหมคะ หรือว่าจริงๆแล้วมันก็ยังไม่ใช่ความชัดเจนที่สุด ก็ยังต้องรอก่อน
อ๋อแน่นอนที่สุดว่าความชัดเจนคือ วันที่มีครม.สำหรับผมนะ ผมอยากคืออย่างนี้ เวลาลงทุนในหุ้นเนี่ยพูดกันแบบภาษาบ้านๆเลยนะเขาเรียกว่าเวลาเล่นหุ้นเนี่ยนะ
ค่ะ
เล่นหุ้นเนี่ยรับเหมาเนี่ยสมมติรับเหมานะ พอมีข่าวโครงการใหม่เล่นกันรอบนึง เสร็จแล้วก็ซาลงมา
ถูก
ซาลงมา พอเปิดประมูลเล่นกันอีกรอบนึงใครยื่นบ้าง แล้วก็ซาลงมา สองแล้วนะ เสร็จปุ๊บพอเปิดประมูลเสร็จประกาศผู้ชนะเอาก็เล่นกันอีกรอบนึงประกาศผู้ชนะ แล้วซาลงมา
เออ
ดอสุดท้ายคือเซ็นสัญญา เซ็นสัญญาก็ยังเล่นกันนะเซ็นสัญญาก็เล่นกันอีกทีนึงทั้งที่มันก็รู้กันอยู่แล้วอ่ะมันก็รู้กันอยู่แล้วถูกไหม ไอ้เคสเนี้ย
ถูกค่ะ
ผมกำลังจะสื่อแบบนี้ฮะ ท่านผู้ชมว่าเคสเนี้ยถามจริงเหรอฮะ นะ ตั้งแต่เรารู้แล้วว่าพรรคอันดับพรรคเพื่อไทยจะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลมีใครไม่รู้บ้างว่าจะต้องมีภูมิใจไทยฮะ
<chuckles> เป็นหนึ่งใน
ใช่ไหม
เขาเรียกอะไรคะ
มันเป็น a must อะ ใช่คือนักลงทุนที่มีเหตุมีผลเนี่ย ทุกคนก็จะเดาได้หรือคนที่อ่านข่าวการเมืองก็จะเดาได้หมดว่าเฮ้ยมันต้องมีพรรคนี้แต่กลับไปที่ไอ้ที่ผมบอกเนี่ย ไอ้นี่มีข้อมูลนี้ออกมาเล่นหนึ่งรอบมีข้อมูลนี้ออกเล่นอีกรอบนึง ไอ้นี่เหมือนกัน ประกาศว่ามีพรรคนี้เล่นหนึ่งรอบ ตั้งนายกได้เล่นอีกหนึ่งรอบ มันจะเป็นลักษณะนี้คือรับเหมามันจะยากแบบนี้แล้วมันเป็นต้องเรียกว่ามันเป็น อะไรที่เล่นตาม event base พอสมควร นะครับนอกจากว่า ช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่งานชุก backlog เยอะมากนะครับงานมัน มีเยอะซึ่งช่วงที่ผ่านมา5ปีเนี่ยมันมีช่วงแบบนั้นเหมือนกันนะเป็นช่วงเวลาทองของกลุ่มรับเหมามีไหมมีนะครับผมเชื่อว่าแล้วตอนนี้คือมันเทลงมาหมดแล้ว มันกองกันหมดแล้วนับจากนี้เราต้องติดตามข่าวติดตามข้อมูลโปรเจกต์ภาครัฐรัฐมนตรีคมนาคมหรือโปรเจกต์ใน pipeline ครม.ใหม่ set up ขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นใครหนึ่งใน agenda แรกๆคือการเคลียร์เรื่องสายสีส้ม
อืมใช่
สายสีส้ม สายสีส้มเนี่ยฝั่งนึงเนี่ยมันเสร็จหมดแล้วครับรางประตูเหล็กติดแล้วด้วยครับลองไปดูตรงพระราม 9ครับ
แต
ประตูเหล็ก่ม้วนติดแล้วครับ ยังประมูลคนเอารถมาเดินไม่ได้เลยอีกกี่ปีล่ะถูกป่ะเนี่ยคือหนึ่งใน
นะ
agenda แรกๆเลยตั้งแต่ตั้งรัฐบาลเลยครับเพราะฉะนั้นกลุ่มรับเหมามันจะมี story เหล่านี้ เป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจจริงๆไม่ได้มีเฉพาะกลุ่มรับเหมานะ จริงๆผมอยากจะพูดว่ากลุ่มแบงก์ก็มีความน่าสนใจนะกลุ่มธนาคาร
อืม อ๋อ ชื่ออืม
ถ้า fund flow ต่างประเทศกลับเข้ามาเนี่ยแบงก์เป็น proxy หนึ่ง แบงก์เป็น proxy หนึ่งถามว่าแบงก์อะไรแบงก์มีเยอะ ผมเชื่อว่าอันนี้มันอยู่ที่ policy กระทรวงการคลังละ ถ้า policy กระทรวงการคลังเนี่ยพูดถึงว่าเราจะสนับสนุน SME keyword คำว่า SME จะไปที่แบงก์สีม่วงกับสีเขียวละ
ใช่
support SME มันจะตีไปทางนั้นซึ่งมันเป็น2แบงค์ที่ไม่ได้ perform ดีมากนะในช่วงที่ผ่านมาเพราะแบงค์ที่ perform ดีมาก perform ดีมากในช่วงที่ผ่านมาคือ TTB กับ BBL นะ
ใช่
อย่างนี้เป็นต้นหรือกลุ่ม finance อย่างเงี้ยกลุ่ม finance ที่แบบคนกลัวกันไปล่วงหน้าไปเยอะแล้วอะ
อืม
ว่าแบบโอ้โหเดี๋ยวจะต้องเป็นตำบลกระสุนตกรัฐจะมาจัดการเพื่อไม่ให้รายย่อย เป็นหนี้หนักจนเกินไปคือพอ policy มันชัดอะความกลัวมันจะเริ่มหายแล้วเราจะ valuation ได้ นะครับ ความน่าสนใจมีหลายกลุ่มฮะลองทำการบ้านกันดูฮะ
ได้ค่ะ อันนี้เนื้อหาเพิ่มเติมให้แล้วกันนะคะ ก็คือตอนประมาณ 4:30 วันนี้แหละ พรรคเพื่อไทยจะนำโดยหัวหน้าพรรคนายแพทย์ชลน่านนะคะ จะเตรียมแถลงข่าวจัดตั้งรัฐบาลโดย2พรรคร่วมเพื่อไทยกับภูมิใจไทย แสดงว่าก็ต้องรอดูอีกทีแหละ 4:30 ก็นั่นแหละค่ะ ก่อนตลาดปิดจริงๆต่างๆนะ
<laughs> รอให้ตลาดปิดก่อน <laughs> ครับ
ใช่ ใช่ค่ะ